รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี ตรวจสอบพื้นที่แคมป์คนงานก่อสร้างหลังมีเรื่องร้องเรียน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนางเฉลาทรงเรนู ประธานชุมชนสิทธิพยากร ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เกี่ยวกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัยในพื้นที่ชุมชน เนื่องจากมีแรงงานต่างด้าวประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย คน เข้ามาพักอาศัยในแคมป์ก่อสร้างในพื้นที่ โดยไม่มีการจัดระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม ทำให้เกิดปัญหาหลายประการ ดังนี้ หนึ่ง ปัญหาขยะและสิ่งปฏิกูล แรงงานต่างด้าวทิ้งขยะจำนวนมากจนล้นออกมาบนถนน และพื้นที่ส่วนกลางของชุมชน ขยะบางส่วนเป็นขยะเปียกส่งกลิ่นเหม็นรบกวน และน้ำขยะยังล้นไหลออกสู่ถนน สร้างความไม่สบายใจแก่ผู้สัญจรไปมา และส่งผลต่อความสะอาดโดยรวมของพื้นที่ สอง ผลกระทบด้านสุขอนามัย การทิ้งขยะอย่างไม่เป็นระบบ และขาดการจัดการด้านสุขาภิบาล อาจทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรค สร้างความกังวลในด้านสุขภาพของประชาชนในชุมชน สาม ความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อย จำนวนแรงงานต่างด้าวที่หนาแน่น ส่งผลต่อวิถีชีวิตของประชาชนในชุมชน เช่น การรวมกลุ่มกันดื่มสุรา การปัสสาวะและทิ้งขยะไม่เป็นที่ รวมถึงการส่งเสียงดังในพื้นที่สาธารณะ เช่น สวนสุขภาพของชุมชน ซึ่งประชาชนใช้สำหรับการออกกำลังกาย นางเฉลาทรงเรนู ได้ร้องเรียนปัญหาดังกล่าว ต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี เพื่อขอความช่วยเหลือในการแก้ไข ต่อมาเมื่อสาธารณสุขจังหวัดได้รับเรื่องแล้ว จึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ โดยนายแพทย์ภุชงค์ชัยชิน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี ได้สั่งการให้นายภูไทยกลมวาริน หัวหน้ากลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ปลัดอำเภอลำลูกกา เจ้าหน้าที่เทศบาลคูคต และตำรวจสายตรวจสภ.คูคต จากการตรวจสอบพบว่าปัญหาขยะและสุขาภิบาลในพื้นที่เป็นไปตามที่ประชาชนร้องเรียนจริง ทีมเจ้าหน้าที่ได้ว่ากล่าวตักเตือนผู้ดูแลแรงงานต่างด้าวในแคมป์ก่อสร้าง และกำชับให้ปรับปรุงการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม อย่างไรก็ตาม ในขณะลงพื้นที่พบเพียงเด็กและสตรีตั้งครรภ์อยู่ในแคมป์ เนื่องจากแรงงานส่วนใหญ่ออกไปทำงาน ทั้งนี้ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการจัดการสิ่งแวดล้อม สุขาภิบาล และความสงบเรียบร้อย เพื่อให้ประชาชนในชุมชน สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป
แล้วก็เดินเพ่นพ่าน ไปนอนกันในสวนสุขภาพมั่งอะไรวันหยุดอ่ะ อ่าร้องเรียนไปเรื่องขยะเนี่ย ตรงที่ มอไซค์เนี่ย เขาบอกว่าขยะมันเขาบอกเช้าขึ้นมาผมต้องมากวาดทุกวันเลย เพราะว่าหมามันคาบขยะอะไรพวกนี้ไง แล้วก็เลยเออบอกว่าร้องเรียนประธานอะไรอย่างเงี้ย
พอดีตรงนี้นะท่านนายอำเภอท่านสมชายตินาวงศ์นะครับท่านนายอำเภอลำลูกกานะครับ ก็ได้มอบหมายให้ผม นายชวัฒน์ธรรมชูเอปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงนะครับ ก็ร่วมบูรณาการตรวจตรวจข้อร้องเรียนตามที่มีประชาชนในพื้นที่ร้องเรียนเกี่ยวกับแรงงานพม่านะครับก็มาตั้งแคมป์ ในพื้นที่ที่ในเขต เทศบาลคูคตนะครับก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีเทศบาล ก็มีสาธารณสุขจังหวัด นะครับก็มาร่วมตรวจก็มีทางตำรวจสภ.คูคต ตอนนี้ก็ได้ตรวจสอบแล้วก็ได้แนะนำทางสาธารณสุข ได้แนะนำให้ปรับปรุง เกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่ประชาชนร้องเรียนมาครับ
นายภูไทยกมลวารินนะครับ หัวหน้ากลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อม และอาชีวอนามัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีนะครับ ผมก็มาดูแล้วก็ได้ว่าปัญหาเนี่ยก็อาจจะเกิดเนื่องจากการจัดการขยะที่ไม่ถูกต้อง ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ถูกสุขลักษณะนะครับ ก็ให้คำแนะนำว่าคุณจะต้องทำอย่างไรบ้างอย่างเช่นหนึ่งถังขยะก็ควรจะต้องมีการจัดวางที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็มีฝาปิด ส่วนเรื่องน้ำเสียหรือว่าน้ำจากการอาบน้ำชำระล้างตัวเนี่ยก็คุยกันว่าต้องทำอย่างไงอย่างน้อยก็คือให้มันเข้าระบบท่อให้เรียบร้อยไม่ใช่ปล่อยให้มันเลอะเทอะมาด้านนอกนะครับ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน